สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaninS นะครับวันนี้นะครับออกจากบ้านได้แล้ว และเราก็อยากถ่ายรูปวันนี้เราเลยมาทำคลิปถ่ายรูปคือเอาจริงๆที่ผ่านมาผมคิดว่าผมอยู่ในห้องมากเกินไปอ่ะผมก็เลยคิดว่าเราจะต้องออกมาข้างนอกบ้างนะทุกคนแล้ววันนี้เราจะพามาถ่ายรูปกัน นอกจากถ่ายรูปแล้วนะ เราจะมีเทคนิคการโพสท่าหลักๆ ก็คือโพสท่าผู้ชายเนี่ยว่าบางคนอาจจะคัดๆเขินๆเวลาถ่ายรูป แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนโพสท่าปกติเวลาผมถ่ายรูปเองเนี่ยผมมีเทคนิคในการโพสท่ายังไงบ้างนะครับวันนี้เราแต่งตัวแบบว่าจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะวันนี้เราเตรียมชุดมา 2 ชุดนะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเรามีเทคนิคการ mix and match เสื้อผ้าให้เข้ากับสถานที่ได้ยังไง วันนี้เรามาที่สถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงนะครับ เพราะว่าเขามีข่าวมาว่าจะวิ่งวันนี้วันสุดท้าย แต่ว่าจริง ๆ แล้วเรามาเช็ควันนี้วัน 30 พฤศจิกายนนะ แต่ว่าไม่ใช่ สุดท้ายเขาวิ่งไปจนถึงวันที่ 22 ธันวานะทุกคน แล้วเขาก็จะย้ายไปบางซื่อ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเท่าที่ผมหาข้อมูลมาเขาบอกว่าที่เนี่ยจะยังสามารถให้คนเข้ามาถ่ายรูปเล่นกันได้อยู่ แต่อาจจะไม่ได้มีรถไฟแล้ว ช่วงนี้ยังมีรถไฟวิ่งเข้าออกผมก็เลยคิดว่าน่าจะได้ภาพที่สวยกว่า ก็เลยมาช่วงนี้นะทุกคน จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกัน เนื่องจากวันนี้เรามาทำคลิปถ่ายรูปนะเราก็จะแมทช์การแต่งตัวให้เข้ากับสถานีรถไฟด้วยนะครับ ทั้งหมด 2 ลุคแต่ว่าพระเอกของเราในคลิปนี้วันนี้คือนี่ทุกคนนาฬิกา Mido รุ่น Ocean Star 200C นะครับ ดูหน้าปัดเขาทุกคนจะเป็นเหมือนลายคลื่น นาฬิการุ่นนี้เนี่ยเหมือนนาฬิกาดำน้ำแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสามารถแมทช์ลุคได้หลากหลายมาก ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุค formal แบบนี้ของเราลุคแรกหรือว่าลุค2ที่จะเป็น casual เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูด้วย
นาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นนาฬิการุ่นใหม่จาก Mido นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่นาฬิกาหน้าปัดสีเขียวแบบใหม่กับรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตสอดรับกับการใช้งานใต้ท้องทะเลลึก ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นเดียวกับการใช้วัสดุที่ดีที่สุด และการขัดแต่งในระดับ high-end โดยที่ยังไม่ทิ้งคุณค่าของตัวนาฬิกาไปนะครับที่สำคัญคือวงแหวนสำหรับใช้บนขอบตัวเรือนนะครับถูกผลิตด้วยเซรามิกมาพร้อมกับสีเขียวที่สดใสซึ่งถือเป็นโทนสีใหม่แกะกล่องของเขาเลย นอกจากนั้นนะครับยังเพิ่มสารเรืองแสงเคลือบบนหลักชั่วโมงด้วย Super-LumiNova สีขาวนะครับและสายโลหะที่มากับตัวเรือนนี้นะครับเป็นสายโลหะที่ผลิตจากสแตนเลสมาพร้อมกับบานพับที่ถูกออกแบบให้สามารถขยายขนาดได้เป็นพิเศษสำหรับใช้กับชุดดำน้ำด้วยนะครับและก็ยังรองรับการใช้งานที่หลากหลายนะครับสามารถแมทช์ลุคได้หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับเทคนิคแรกในการโพสท่าสไตล์ผมนะ จริง ๆ แล้วผมเป็นคนค่อนข้างเขินกล้อง เราอาจจะแบบทำเป็นเผลอๆทำเป็นเหมือนกับว่าโดนแอบถ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ เราต้องทำเป็นเหมือนเราไม่รู้ตัว อุปกรณ์แรกเลยก็คือมือถือเราอาจจะทำเป็นเล่นมือถือแบบนี้ แล้วก็มองนู่นนี่นั่นเหมือนเรากำลังรอรถไฟอยู่ อันนี้คือเทคนิคแรก หรือไม่ก็เราก็กำลังเดินแบบเดินเผลอๆแล้วให้คนแอบถ่ายไปอย่างเงี้ย เราต้องทำเป็นเหมือนว่าเราไม่รู้ตัว แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนต้องระวังก็คือ เราต้องยืนหลังตรงนิดนึง หรือเราต้องเดินหลังตรงนิดนึงเพื่อให้ตัวเราเนี่ยมันดูสูงนะครับทุกคน อันนี้จะช่วยได้เยอะ ถ้าเกิดว่าทุกคนทำเป็นเผลอแล้วแบบหลังค่อมอย่างเงี้ย มันก็จะแบบดูไม่ smart เท่าไหร่ อันนี้เราต้องแบบบังคับตัวเองนิดนึง อาจจะฝืนๆนะทุกคนแรกๆ แต่ว่าเราต้องทำไปเรื่อยๆทำเพื่อให้มันเป็นธรรมชาติ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายรูปกันเลยดีกว่าครับ ต่อไปเป็นเทคนิคที่2นะครับ เทคนิคที่2ของการเผลอๆเนี่ยคือการยืนพิงทุกคน คือเราบางทีเรายืนเฉยๆเนี่ยมันจะแบบแข็งๆ ถ้าเกิดตอนแรกเราเดินไปแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไม่เดินอ่ะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าทำอะไรดี ยืนพิงทุกคน เดี๋ยวผมจะหาที่ยืนพิง เป็นอย่างเสาพวกนี้ก็ได้ เก้าอี้อย่างเงี้ยนั่งก็ได้ เดี๋ยวเราจะนั่งแล้วเราจะยืนพิงนะทุกคน โอเคครับทุกคนเมื่อกี้จบไปแล้วสำหรับเทคนิคแรกนะเทคนิคแรกคือการแบบเราทำตัวเป็นแบบเผลอๆนะตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตมาพูดเรื่องการแต่งตัวให้ match เข้ากับสีของสถานที่ที่เราไปดีกว่าสถานที่ของวันนี้เนี่ยหัวลำโพงใช่ไหมทุกคนถ้าเกิดว่าสังเกตพวกสถาปัตยกรรมเขาเนี่ยคือเขาจะเน้นเป็นสีโทน earth tone สีน้ำตาลสีเนื้อแล้วก็พื้นเนี่ยอาจจะเป็นสีพวกสีเทาเข้มนะรวมถึงพวกสีรถไฟจริงๆสีรถไฟก็มีค่อนข้างหลากหลายแต่ว่าที่เรา plan มาก็คือเป็นแนวแบบน้ำตาลน้ำตาลเลือดหมูเลือดหมูเงี้ยผมรู้สึกว่าพอมันเป็นแนว earth tone เราก็ใส่สี earth tone เหมือนกันเราเลือกเป็นสีเบจสีครีมรองเท้าเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับส่วนนาฬิกาเนี่ยเราเลือกตัดสีเขียวที่เป็นเขียวแบบไม่ได้พุ่งมากนะเรามีความแบบว่ามีความสีเขียวเข้มอยู่ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีแล้วมันก็ขับอย่างเงี้ยพอมันเป็นสีน้ำเงินสีเบจสีขาวสีเขียวมันจะทำให้มันเด่นออกมานะครับอันนี้มันเพิ่มเขาเรียกว่าสีสันให้กับลุคของเรานะ
ตัวสายทุกคนคือสายเนี่ยเขาสามารถขยับได้เวลาเรากดปุ่มนี้คือจริงๆมีปุ่มหนึ่งสำหรับเปิดส่วนอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยสำหรับปรับขยับตรงนี้นะสะดวกมากๆเวลาใส่นะครับประสิทธิภาพเขาเนี่ยคือทำออกมาปุ๊บมันสอดรับกับการใช้งานต่างๆคือประสิทธิภาพคือดีมากนะครับเข้ากับพวกเทคโนโลยีต่างๆที่เขาใส่มาเนี่ยอันนี้ผมชอบมากๆนะครับถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดที่เป็นแบบ casual แล้วก็ดูว่านาฬิกา Mido Ocean Star 200C เนี่ยจะเข้ากับลุค casual ของเราได้ยังไงบ้างเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันต่อครับ
ตอนนี้ถือว่าเป็นเทคนิคที่ 3 ของเราในวันนี้แล้วผมก็ไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยเป็นลุคที่ 2 นะ อันนี้สังเกตได้ว่าจะเป็นลุคที่ casual ขึ้น เราใส่โปโลเราใส่ยีนนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบ เทคนิคที่ 3 ของเราเนี่ยก็คือเราใช้พ็อปเข้ามาช่วย หรือว่าทำให้การที่มือเราจะไม่ว่าง ก็คือจริงๆปกติเคอะเขินมือว่าง เราไม่รู้ทำอะไรดี เราเอาหาอะไรมาถือหากระเป๋ามาถือ หรือว่าเอามือล้วงเข้ากระเป๋านะครับนี่ประมาณนี้ทำให้เวลาเราโพสเนี่ยเราจะไม่เขินเดี๋ยวดูว่ารูปของเราจะได้ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกัน โอเคครับทุกคนผมถ่ายรูปออกมาแล้วแล้วผมชอบลุคนี้เหมือนกันนะพอการที่แบบเรามีของถือทำให้มือไม่ว่างเนี่ยมันก็ทำให้แบบมือเรามันไม่เก้เก้กังๆอะไรอย่างเงี้ยพอลุคนี้เป็นแขนสั้นทำให้นาฬิกาเด่นออกมาผมจะบอกว่าเท่าที่ผมถ่ายรูปมาผมชอบมากเลยนะ Mido รุ่น Ocean Star 200C เนี่ยจะบอกว่าเขาไม่ได้มีแค่สีเขียวนะครับเขามีสีน้ำเงินแล้วก็มีสีเทาด้วยที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยด้วยตัวสายเนี่ยเป็น stainless steel นะแล้วตัวเรือนตัวขอบเนี่ยเป็นเซรามิกแบบหมุนได้นะทุกคนเนี่ยแบบหมุนได้นะครับมันผสมผสานเข้ากันได้แบบลงตัวระหว่างเทคโนโลยีกับการใช้งานเนี่ยมันสวยงามแล้วทำให้ขอบเซรามิกเนี่ยมันเด่นออกมาเวลาถ่ายรูปผมรู้สึกว่ามันทำให้นาฬิกามันดูมีมิติและทำให้ลุคเราเนี่ยดูพิเศษแล้วก็ดูมีอะไรด้วยนะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับราคาของตัว Mido Ocean Star 200C เนี่ยอยู่ที่ 35,900 บาทเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างการติดต่อช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งหมดนะครับถ้าเกิดใครสนใจลองไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปถ่ายรูปแบบนี้หรือว่าอยากให้ผมไปข้างนอกท่องเที่ยวที่ไหนก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้นะช่วงนี้เราจะออกไปข้างนอกเยอะๆเลยทุกคนเพราะว่าเราค่อนข้างจะอยู่ในห้องมาพอสมควรแล้วจากช่วงโควิดนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันเยอะๆขึ้นนะครับใครมีที่ไหนแนะนำอยากให้ไปถ่ายรูปหรืออยากให้ไปเที่ยวพิมพ์มาบอกเลยเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปให้ดูกันนะครับถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ